ไปดูสิกดตะกร้าสี่กระปุกกันนะ ปักตะกร้าด้วยอาจารย์ก็ปักอยู่นี่ไง หมดเหรอ ไม่หมดนี่ก็มีเนี่ย จะใส่อารมณ์ทำไมเรื่องของกูจ้าไม่ใช่เรื่องของมึงไม่ต้องสารแหน่ แบบคะหมดแล้วค่ะไม่หมด โอ้ยอยู่ในตะกร้า อยากได้แบบตะกร้าสี่อยากได้ตะกร้าสี่กระปุกมึงก็ไปกดในตะกร้าสี่กระปุกสิ มันก็มีอยู่นะนะ ตะกร้าไม่ขึ้นถ้าตะกร้าไม่ขึ้นเป็นปัญหาที่มึงแล้ว แสดงว่ามึงอะสั่งบ่อยๆแล้วมึงยกเลิกสินค้าบ่อยตะกร้าเลยไม่ขึ้นกับมึงเนี่ย กับสองคือมึงอยู่ตะกร้าเอ้ยมึงอยู่ต่างประเทศ อยากได้ตะกร้าสองกระปุกกูมีตะกร้าสามกระปุกจะสั่งสอง กูมีตะกร้าสี่กระปุกจะเอาห้า มีแค่ไหนซื้อแค่นั้น ปัญหาเยอะเรื่องเยอะเหลือเกินมีนั่นเจ้านี่มีนี่เจ้านั่น กูไม่ต้องมีเป็นร้อยตะกร้าเพื่อมึงเลยเหรอ เดี๋ยวกูจะเอาตะกร้าช้างมาให้มึงแดกเดี๋ยวก่อน กูเห็นมีคนไปยืนถือตะกร้าอะไรสักอย่างกูเลื่อน ติ๊กต็อก ดูแล้วมีคนสั่งตะกร้าเข้ามาแล้วตะกร้าให้ช้างแดกเดี๋ยวกูจะทำกับมึงบ้าง อยากได้กี่ตะกร้าบอกกูเดี๋ยวกูยัดใส่ปากมึง อุ้ยอากาศร้อนว่ะ มีค่าส่งด้วยเหรอมีสิจ๊ะ กูให้มึงเลือก กูขายมึงกระปุกละสองร้อยห้าสิบบวกค่าส่ง กับกูขายมึงสามกระปุกสี่ร้อยฟรีส่งมึงเลือกเอาจะกินอะไร เลือก สองร้อยห้าสิบสามกระปุกจ่ายค่าส่งเองกับกูขายมึงสี่ร้อยแต่กูส่งให้เลือกเอา ฟรีส่งเอาอะไรเลือก ผิดหวังมากเลยมีค่าส่ง ผิดหวังว่ะ โอ้ยชีวิตผิดหวังง่ายเนาะไปตายซะปะกูแนะนำอย่าอยู่เลย ผิดหวังที่มีค่าส่งเนี่ยอย่ามีชีวิตอยู่ต่อไปเลยกูว่าอยู่ชีวิตมึงอยู่ยากแล้วผิดหวังไปหมดซะทุกเรื่องแม้กระทั่งมีค่าส่งยังผิดหวังได้เนี่ยโอ้โห อ่อนไหวอ่อนแออ่อนปวกเปียก อ่อนดอยเหลือเกิน เออ ที่สุดของการปฏิบัติคือเห็นว่าขันธ์ห้าไม่ใช่เราใช่ไหมใช่ พระที่เราห้อยเวลาโดนยิงที่ยิงไม่ออกเป็นเพราะพระหรือเพราะดวงกูไม่เคยเห็นยิงไม่ออกกูเห็นยิงออกทุกคนน่ะ มึงลองดูสิไปศาลจังหวัดชายแดนภาคใต้มึงใส่ผ้าดีแค่ไหนกูก็เห็นมึงตายกลับมาทุกคนน่ะ มีแต่เฉพาะคนที่รอดน่ะ ที่ไม่ตายก็เพราะถ้ามันรอดมันก็ไม่ตายไงถ้ามันตายแสดงว่ามันไม่รอด ไม่เกี่ยวกับพระ แต่แดกน้ำพริกกูเนี่ยรอดแน่ รอดจากความหิว ซื้อไปแดกซะ อาจารย์การอยากกินนี่ถือว่าเป็นตัณหาไหม ก็ใช่ ถ้าอยากกินด้วยความอร่อยอร่อย มีแบบหนึ่งกระปุกไหมไม่มีมีแบบสามกระปุกไม่ต้องชิมซื้อไปแดกเลยอร่อย เชื่อกูไม่ผิดหวัง ไม่ต้องชิม แดกเลย ห้างโรบินสันบุรีรัมย์ไลฟ์สดไหมคะไลฟ์สดทุกที่จ้า กดตะกร้าเลยจ้ากดตะกร้าเลยจ้า น้ำพริกในตะกร้าเลยจ้าช่วยซื้อหน่อยจ้า ใช่ช่องจริงไหมครับก็ต้องจริงสิ กูไลฟ์สดอยู่จะเอาอะไรมาปลอม ปลาร้าผัดเผ็ดระดับไหนเผ็ดสุดจ้า เด็กทานได้ไหมครับกูก็ไม่รู้เหมือนกันมึงก็ลองให้มันแดกดูสิ มึงก็ลองซื้อไปแดกถ้ามึงแดกได้แล้วมึงพิจารณาดูแล้วว่าลูกกินไม่ได้ก็ไม่ต้องให้กินแค่นั้นเอง มึงจะมาถามกูทำไมกูจะรู้ได้ไงว่าลูกมึงกินเผ็ดระดับไหน รสไหนไม่หวานครับไม่มีรสไหนหวานจ้า กดน้ำพริกในตะกร้าเลยจ้า ถ้าผมไม่ได้ทำพิธีขึ้นบ้านใหม่จะเกิดอะไรขึ้นบ้างครับประหยัดตังค์ไง มึงจะมีเงินเก็บเลยทันที มึงเอาเงินที่มึงตั้งเป้าไว้จะทำบุญบ้านเอาไปเก็บ นั่นแหละผลที่มึงได้รับคือมึงเหลือตังค์ จบเลยง่ายๆไม่มีอะไรยากเลยเหลือเลยตังค์เหลือๆเลยเอาไปใช้หนี้สินก็ได้ เหลือๆเลย ปลาร้าสุกจ้า กระปุกละสองร้อยห้าสิบกรัมจ้า ทำน้ำพริกเผื่อไม่เผื่อเด็กเลยถ้าเด็กอยากกินล่ะไม่ต้องแดกกูไม่ให้เด็กแดกกูให้เฉพาะผู้ใหญ่แดก มึงอยากให้เด็กแดกมึงเอาน้ำพริกไปละลายแม่น้ำแล้วตักกลับมาให้มันแดกจบกูไม่ทำให้เด็กกินกูทำให้ผู้ใหญ่กิน กูไม่ทำเผื่อทำไมล่ะ อืมสาธุ ปลาร้าสุกจ้า ซื้อน้ำพริกในตะกร้าด้วยจ้า กดไปดูในตะกร้าเลยไม่ต้องมาถามกี่บาท กดในตะกร้ากี่บาทก็เท่านั้นแหละมันขึ้นมาเท่าไหร่ก็คือเท่านั้น ต่อไปนี้กูไม่เตือนใครแล้วนะ ถ้าทำผิดกฎ เป้วกูบอกเลยที่นี้แค่นั้น พิมพ์ซ้ำปั่นป่วนวุ่นวายคว่อนแขวะด่าทอ ไร้สาระเพ้อเจ้อเป้วกูบอกเลย เป้วเท่านั้นไม่เตือนเป้วอย่างเดียว อืม มีแผนไปโรบินสันเชียงใหม่ไหมเชียงใหม่ไปมาแล้วไงไปมาต้องสองรอบแล้วเชียงใหม่อ่ะ อ้าวเขาแค่พูดให้เบียร์ปรับปรุงพฤติกรรมใน แล้วทำไมต้องมาพูดกับกูในไลฟ์สดล่ะไปพูดที่อื่นไม่ได้หรือไง แล้วทำไมต้องพิมพ์ซ้ำล่ะจะเตือนกูก็เตือนมาดีๆสิไม่ใช่มานั่งพิมพ์ซ้ำอยู่ได้ ไม่ต้องมาสารแหนเตือนกูด้วยมึงเป็นพ่อเป็นแม่กูเหรอ ฮะมึงเป็นใครเป็นครูบาอาจารย์กูเหรอมึงมีความรู้มากกว่ากูเหรอจะมาเตือนกูอะ เก่งกว่ากูเหรอ คนเตือนกูมีเยอะแยะไม่ต้องสารแหนครูบาอาจารย์กูก็มีเขาก็ตักเตือนกูอยู่ มึงเป็นใครก่อน ดีกว่ากูแล้วเหรอดีกว่ากูค่อยมาเตือนกูไม่ได้ดีกว่ากูไม่ต้องสารแหนมาเตือนกู ไปทำตัวให้ดีกว่าก่อนมึงมีอะไรดีกว่ากูบ้างไหนยกมาตัวอย่างหนึ่งสิอะไรที่ว่าดีกว่า อากดตะกร้าจ้าดีที่สุดคือกดตะกร้าจูจ้า ดีที่สุดคือกดตะกร้ากูจ้า ถือว่าอาบน้ำร้อนมาก่อนเบียร์ถึงสอนได้ไม่เกี่ยวอ่ะทำไมต้องอาบน้ำร้อนอ่ะ พ่อแม่กูก็อาบน้ำร้อนมาก่อนพ่อแม่มึงปะล่ะ พ่อแม่กูอาจจะอาบน้ำร้อนมาก่อนมึงก็ได้ พ่อแม่กูมีสอนกูไม่จำเป็นต้องฟังจากมึงก็ได้ ถ้ามึงจะยึดจากน้ำร้อนอ่ะกูหาใครก็ได้มีคนเยอะแยะไปที่เขาอาบน้ำร้อนมาก่อนมึง ใช่หรือเปล่ามึงอ่ะมึงเป็นคนอาบน้ำร้อนคนแรกในจักรวาลนี้เหรอ มึงอาบคนแรกเหรอน้ำร้อนอ่ะ เหรอ กี่องศาเดี๋ยวกูลวกมึงให้เอาไหม ร้อนขนาดไหน ร้อนมากกว่ากูหรือเปล่าร้อนมากกว่าพ่อกับแม่กูไหม กี่องศาว่ามา ตะกร้าจ้าน้ำพริกในตะกร้าเลยจ้าช่วยกันซื้อน้ำพริกแซ่บๆจ้า สลากน้ำเงินนี่คือปลาร้า สลากเหลืองนี่คือปลาย่าง สลากแดงนี่คือตาแดงสลากเขียวนี่คือแมงดา ซื้อได้เลยจ้ามีสองตะกร้าตะกร้าหนึ่งสามกระปุกตะกร้าหนึ่งสี่กระปุกจ้า น้ำพริกอร่อยโคตรจ้า โคตรอร่อยอร่อยโคตร เบาได้เบาค่ะทำไมกูต้องเบากูจะดัง กูไม่เบาอะไรครั้งนั้นน่ะ รุ่นแบบเบียร์คงสอนยากใช่กูเนี่ยสอนยาก แล้วมึงยังไม่เลิกสอนอีกเหรอขนาดมึงพูดเองว่ายากเนี่ยเมื่อไหร่จะเลิกเมื่อไหร่จะหยุดสอนกูก่อน ก็ดีเมื่อมึงบอกว่ากูสอนยากว่ายากมึงก็ควรจะหยุดสอนกูได้แล้วนะ ยังหน้าด้านมาสอนกูอยู่ได้เมื่อไหร่จะหยุด หยุดปากตัวเองก่อนหยุดตัวเองยังไม่ได้คิดจะมาหยุดกูเนี่ยนะ ไม่อยากซื้อแล้วปากแซบกว่าน้ำพริกจ้ะมึงไม่มีตังค์ซื้อของกูอยู่แล้วจ้ะอย่ามาทำเป็นพูดเอาหน้า อุ้ยไม่ซื้อดีกว่าปากแซบกว่าน้ำพริกมึงไม่มีตังค์จ้า อย่าหาข้ออ้างทำให้ตัวเองดูดีโอ้อวดทำตัวเหมือนตัวเองมีเงินซื้อแต่ความเป็นจริงไม่มีเงินซื้อก็เลยพูดว่าไม่ซื้อดีกว่าเพราะค้าปากแซบ มึงไม่มีตังค์ซื้อจ้า จบนะง่ายๆไม่ต้องหาข้ออ้างจ้า ตะกร้าจ้าตะกร้าในน้ำพริกจ้าเอ้ยตะกร้าในน้ำพริกว่ะ <laughs> น้ำพริกในตะกร้า เอาทำไมร่มคันนี้ไม่บังแดดล่ะแดดส่งโทรศัพท์ น้ำพริกเดี๋ยวนี้นี่ขายยากขายเย็นเหลือเกินนะกูจะบอกให้ มี plan จะมาหาดใหญ่บ้างไหมกูก็ไม่รู้เหมือนกัน ขอฟรีได้ไหมเบียร์มาขอกูที่บ้านสิกูจะเอาให้ กล้ามาไหมล่ะ มาให้กูเห็นหน้ามึงหน่อยอยากได้ฟรีไม่ใช่ไปนอนรอเอาพัดลมเป่าหามแล้วมีคนส่งไปส่งให้กูไม่ส่งหรอกเสียเวลาเพราะชีวิตมึงไม่ได้มีคุณค่าในการที่จะสละทาน ไม่เหมาะสมเพราะมึงไม่ใช่เนื้อนาบุญ กูถวายไปก็ไม่มีผลใหญ่ไม่มีอานิสงส์ใหญ่ อยากได้มาหากูหน้าบ้านเนี่ยกูอยากจะเห็นหน้ามึงเดี๋ยวกูเอาให้ กูจะส่งให้มึงเซตหนึ่งเลยเดี๋ยวจัดให้เลยงามๆ คนเรามีวิบากกรรมแม้กระทั่งคนที่สั่งสอนเรามาดีแล้วใช่ถูกต้อง มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นต้นกำเนิดมีกรรมเป็นที่ตั้งอาศัย แม่ชีบอก early ออกจากงาน จะทำให้เงินหมดไว แบบหมดเนื้อหมดตัวเลยเพราะออกก่อนเกษียณอายุจริงไหมคะอ่ะก็จริงสิถ้ามึง early ออกก่อนแล้วมึงไม่มีเงินน่ะ มึงใช้ไปทุกวันแต่ไม่มีรายไม่มีรายรับมีแต่รายจ่ายมันก็หมดตัวสิ ก็ถูกต้องตามหลักเหตุผลแล้วนี่ ไม่ได้แปลกอะไรเลย แปลกตรงที่มึงไม่เข้าใจนี่แหละ ฟังอาจารย์จะบาปไหมคะอาจารย์ด่าคนอื่นเก่งไม่บาปจ้า น้ำพริกจ้า อืมสาธุสาธุสาธุ อ่ะกดซื้อในตะกร้าได้เลยนะใครจะซื้ออะไรกดในตะกร้าเลยตะกร้าตะกร้า อร่อย แพงค่ะน้ำพริกไม่ได้มีไว้สำหรับมึงจ้ะ จบ เขามีไว้สำหรับคนที่มีเงินซื้อจ้ะไม่มีเงินซื้อแปลว่าไม่เหมาะสมกับมึง ถ้ามึงบอกว่าแพง ไม่ต้องซื้อจ้ะ ราคานี้ไม่ได้ทำไว้เพื่อมึงทำไว้เพื่อคนอื่น โยมอาจารย์มีคนหนึ่งบอกว่า ของประเภทถั่วพืชถั่วฉันนอกเวลาไม่ได้นมัสการครับท่านฉันได้ครับเป็นยาวักชีวิตครับฉันได้เมื่อป่วยครับ พระเจ้าบัญญัติไว้ฉันได้เมื่อป่วยครับ ถ้าท่านมีร่างกายอ่อนเพลีย มีความหิวจัดจนรู้สึกทรมานร่างกายสามารถฉันได้ครับ ไปแล้วเบื่อเออเชิญจ้า สั่งไปหกกระปุกโอนตังชื่ออาจารย์ค่ะมึงโดนหลอกจ้า ไม่มีการโอนเงินชื่อบัญชีกูจ้า กูไม่มีบัญชีธนาคารของตัวเองจ้าบอกว่าโอนบัญชีกูไม่ได้มึงโดนหลอกแล้วจ้า ราคาดุดมิตร มิจฉาชีพจ้าเรียบร้อยเสร็จแล้ว กูพูดไม่ฟังกูบอกถ้าจะโอนเงินต้องโอนเข้าบมจ บจก บริษัทจำกัดคนตื่นธรรม ไม่ใช่โอนเข้าบัญชีส่วนตัว เตือนไม่ฟัง การถวายน้ำผึ้งพระภิกษุสงฆ์ได้อานิสงส์ยังไงครับอาจารย์ก็ให้ทานไง ให้ของที่ขึ้นชื่อว่าเป็นยา ให้ของอันปราณีต